ดอกนี่หังคักพี่น้องจ๋า เบิ่งขาเพิ่น พุ้นน่ะ
นี่นะ เห็ดหยังก่อ เห็ดน้ำบักนาวติ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้พากันเข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้า เห็ดก็คือสิวายคักอยู่ดอกพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่มีคนนั่นมาเก็บเห็ดเลย รถจอดอยู่นำถนนก็มีแค่คันเดียวพี่น้องจ๋า ไปลุ้นนำกันเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อเฮาพ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดอะพี่น้อง มาแล้ว ดอกแรกแหกหมานพุ้นน่ะ ตั้งโจโก้อยู่พี่น้องจ๋า เบิ่ง นึกว่าบ่มีเห็ดแล้วพุ้น อู้ ยังงามเลยยาย เบิ่ง
เออ
สวยงาม เห็ดเกาลัดพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ นี่ก็สิเริ่มแก่แน่ละเห็ด พ้ออีกแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดอิหยังก่อนนี่ เห็ดผึ้งขาลายได้เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ยังออกอยู่ เจออีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่น เคาะเบาๆ งามคักงามแน่ดอกนี้ก็ได้ เจออีกแล้วพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เอ้ย บักอย่างงาม ขาเพิ่นนี่ดอก ดอกนี่หังคักพี่น้องจ๋า เบิ่งขาเพิ่น พุ้นน่ะ ดอกอย่างงามพี่น้อง ยังมีให้ชื่นใจอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ยังหมานคือเก่าเด้อมื้อนี้ เห็ดเผิ้งเกาลัด ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยพี่น้องจ๋า เบิ่ง นี่ เผิ้งเกาลัดก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ดอกเพิ่นงามงาม นี่ ย่างซ่าบ่เหลียวเบิ่งจักเทื่อแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวก็เห็น พี่น้อง แม่ดาเก็บได้สี่ดอกห้าดอกกับเห็ดขาดำ เอ้ย เห็ดขาลาย ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวตัดขากันเลยจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้อันลืมมีด บ่มีแนวปัดได้พี่น้อง เอามีดนำหมู่เอา ภายในหมู่เพิ่นเอามีดติดมานำสองอัน ได้แบ่งกัน แม่ดาลืมมีด บ่คิดว่าสิได้มาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องจ้า เทิงฝนเทิงลม สนึกว่าแม่นมื้อนี้ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งก็เลยพากันชวนกันเข้าป่า ขาเพิ่น เอา ได้อยู่พี่น้องจ้า มันเจออยู่พี่น้อง นึกว่าบ่มี ลมหนาวพัดว้อยว้อยแล้วพี่น้องจ้า โอเคอยู่พี่น้อง ขาเพิ่นก็ได้อยู่ ดอกนี้ก็น่ะ โอ้ ดาบบ่มีแนวปัดก็สิเปื้อนๆ แล้วเนี่ย เช็ดก่อนพี่น้อง เช็ดมอดเอา ดอกงามอยู่จ้า ดอกนี้ ได้อยู่พี่น้อง นี่เป็นเห็ดผึ้งขาลาย ขาลาย นี่ คันพ้อก็ดอกงามงามเลยพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ขาเพิ่นโลดพุ้น ตัดเอา หัวหลุด งามคักพี่น้องจ๋า พ้อเห็ด เห็ดแต้ดำ เห็ดขาส้ม เห็ดขาไก่นะพี่น้อง เก็บเอาก่อนพุ้น งามงาม ดอกใหญ่ๆ นี่ หาเลือกเอาแต่ดอกงามๆ มัน พุ้นน่ะ ขายังงามพี่น้องเบิ่ง อุ้มนี่ อุ้มนี่หังงามพุ้นน่ะ เกาลัดดอกงามๆ นะพี่น้อง ได้หลายแน่แล้ว ดอกงาม ผึ้งเกาลัด นี่เห็ดบักกี้พี่น้องจ้า ดอกใดที่เหลืองๆ อ่อนๆ จั่งส่ำนี่กินได้อยู่พี่น้อง ถ้าแม่นพื้นเพิ่นดำๆ เหรอ เพิ่นสิเป็นราแล้วพี่น้องจ๋า นี่ยังสีงามอยู่ ดอกใหญ่ดีคักเลยนี่ ดอกใหญ่เพิ่น พี่ ถ้าพ้อหม่องเพิ่น เพิ่นก็สิออกจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ ออกติดๆ กัน นี่ เออ นี่ อันนี้ก็ดอกงามๆ อยู่พี่น้องจ๋าเบิ่ง พู้นอีก ดอกใหญ่แต่ก็บ่ทันได้แก่ปานใดพี่น้องเบิ่ง กินได้อยู่ นี่คือดอกใหญ่เพิ่น ไปเฮ็ดซอสแซ่บ แต่ว่าแม่ดาสิเบิ่งขาก่อนพี่น้องจ๋า ขอเบิ่งขาเพิ่นจักหน่อย ว่าสิได้บ่ ขากับหัวเพิ่นไหม ผ่าก่อน เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิเป็นแมงเจาะแบบนี้ บ่เอา มันสิเบิ่งดอกนี้ ถ้าดอกนี้งาม ถ้าแบบนี้สวยงามเอาได้พี่น้องจ๋า นี่ แบบนี้งามเอาได้จ้า เปิดดอกนี่เบิ่ง หัวกุดหัวขาดพุ้นนะ แต่ว่าขาเพิ่นพุ้นนะ ป๊อด อุ้ย ทากตัวบักใหญ่ อุ้ย ขา ดอกก็งามคักงามแน่ ขาก็งาม พุ้นน่ะ เป๊ะเป๊ะ งามคักงามแน่ เก็บไปเก็บมากะ เต็มกะต่าแล้วเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เต็มกระตาแล้ว ตาหน่อยหอยซอกแม่ด้าเนี่ย เห็ดก็หายากแล้ว หนาวเย็น อากาศหนาวเย็นเริ่มมาคักละพี่น้องจ๋าคือสิเบิดคักละเห็ดบัดนี้ ไปย้ายอวยขึ้นทั้งปีปะ ว้ายพอแล้วบัดนี้ พอเห็ดขาไก่อีกแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่ง เลือกเอาแต่ดอกงามๆมัน นี่งามคักได้ นี่ งามเนาะ เอาแต่ดอกงามๆมันดอกไหนบ่งามมันก็บ่เอาละ พูนแม่นเบิดเลยพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นสิเริ่มเฒ่า เริ่มเฒ่าคือว่าหนาวเนาะหนาวแล้วแห้งไปนะ เป็นดอกเปื่อยๆนี่
มันเฒ่ามันเป็นอิหยัง
มันอันนั่นยายมันเฒ่าแล้วมันกรอบ
บ่
เพิ่นว่าอันบ่เป็นหยังเด้ไปอันนี้ไปแช่น้ำกินได้คือเก่าพะนะของเพิ่นที่เพิ่นไปเก็บกัน
ติ
นี่พี่น้องจ๋า ขาเพิ่นสิกรอบ
เออแต่ว่าขามันกรอบ
กรอบบ่เป็นหยังยายแซ่บคือเก่าพุ่นน่ะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน บัดนี้เฮาได้เก็บแล้วยาย เจอแล้วเนาะ นึกว่าสิบ่เจอเด้เนี่ย มันเคยออกนะข่อยว่าหม่องนี้จำได้อยู่ ย่างบ่ถึกหม่องมันซื่อๆย่างไปย่างมาก็เลยเจอ นี่ ถ้าจังซี่มันเฒ่าแล้วนี่ พี่น้องจ๋านี่ นี่ขาเพิ่นสิเป็นจังซี่ แต่เพิ่นว่ามันกินได้อยู่ แต่บ่เอาดอกแม่ดาสิเอาแต่ดอกงามๆ เก็บกองไว้ เก็บกองไว้เลยข่อยยาย โอ้ยนี่อันนี้ดอกงามงามมึง พี่น้อง พี่ นี่ ดอกยางงาม นี่นี่นี่ นี่ โอ้ยสวย ดอกเถาแก่ทิมเบิดก็มี นี่นี่เอาแบบนี้นี่ น้ำตาลอ่อนๆถ้ามันอัน สีหมอกๆแล้วมันจิเถาเนาะ
อืม
หาเอาดอกแบบนี้มันกรอบ ก็กินได้ ก็เห็นอันทางสวีเดนเพิ่นเก็บอันแห้งแห้งแล้วเพิ่นก็เอา
อืม
เพิ่นก็เอาไป ใส่เพิ่นว่าเวลาไปแกงไปใส่น้ำมันก็ขึ้นเพิ่นนะ
จริง
อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นบ่หิวน้ำโอ้ยก่อนนี่ มึง งามคักงามเนี่ย อื้อหือ พี่น้องจ๋า งามคัก เก็บไปเก็บมาของพี่น้อง เห็ดขาไก่อย่างงาม เต็มกะต่ากับเห็ดบับกี้ เกาลัดเต็มกะต่าพี่น้องจ๋า ฮะ เฒ่าแล้วนี่ โอ้ย เห็ดเผิ้งขาลายดินี่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังน้อยๆอยู่ ยังสิอยากขึ้นอีกอยู่นะ เผิ้งขาลาย เพิ่นหมานเนาะเพิ่นน่ะ
หมานอยู่นี่ โอ้ย บางนึงคือบ่เห็น
เห็นบ่ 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 เห็นบ่
ใจฟูเลยยาย
ใจฟูเลยทีเนี้ย
โคตรใจฟูเลย ได้สามดอก
พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกนี่ แม่ดาไปพ้ออยู่เถอะ ขาเพิ่น ได้อยู่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดซอส เอาไปทำซอสเห็ด เบิ่งพี่น้องจ้า บัดนี้ใกล้ทางออกก็สิกลับบ้านแล้วจ้า หมานๆ คือเก่ามื้อนี้พี่น้องจ้า คิดว่าบ่มีเห็ด คลิปนี้แม่ดาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า มาด คนมานั่งถ่ายอยู่ก็ยังเก็บกันมานึ่งมานืดอยู่ได้อพี่น้อง
นั่งถ่ากันอยู่ก็บ่เฮ็ดให้เสียเวลาซะ
เออ เก็บเอาคักๆ โลด
เก็บเอา เก็บเอาโลดเว้ย โพดโพแล้ว
โอ้น พากันถ่ายรูป ใบไม้หล่นงามคักงามแน่พี่น้องจ้า ออกมาหารถแล้วจ้า ปูน ลมเริ่มมาละ ไปเลยค่ะ แล่นเลยค่ะ แล่นไวๆ ค่ะ เร็วๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า เห็ดที่เก็บมามื้อนี้ สวยงามอยู่เด้อพี่น้องจ๋า เอามาผ่าแล้วสวยงามมากๆ นี่ นึกว่าสิบ่ได้พี่น้องจ๋า มันเป็นแบบ แต่มันแน่นอยู่ดอกนี่ นี่ ดอกนี่ก็งามพี่น้องจ๋า นี่ เห็ดมื้อนี้ ที่แม่ดาเก็บมาได้มื้อนี้ ลองมาผ่าเบิ่ง งามพี่น้องจ๋า งามมากๆ มาเบิ่งดอกนี่เป็นจั่งใด สวยงามพี่น้อง นึกว่าเพิ่นสิบ่ได้ เบิ่งดอกนี่เบิ่งดู ดอกนี้สิเป็นจั่งใด เป๊ะพี่น้องจ๋า สวยทุกดอก สวยทุกดอกเลย โอ้ สวยงามมากๆ ขาเขอแน่นเบิดเลยพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า ทั้งลมทั้งฝนตามมาอีกคือเก่าพี่น้องจ๋า อู้ อู้ ล้น ล้นถาดแล้วพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง แล้วบ่เสียบ่หยังเด้อพี่น้อง แม่ดาคัดเลือกเอาแต่ดอกแบบเป๊ะๆ เลยพี่น้องเบิ่ง งามงาม แล้วเห็ดเผิ้งหวานที่แม่ดาผ่าเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ได้มาจักดอกอะ ดีเบิดทุกดอกเลยพี่น้อง ขางาม ขาเป๊ะมากๆ ที่ อันนี้ดอกนี่ก็งาม นี่ได้มาสามสี่ดอกก็งามเบิดทุกดอกเลยพี่น้อง นี่ดอกนี่ที่มันหัวหลุด ดอกที่หัวหลุดนี่ก็เป๊ะนะ งามงาม ส่วนเห็ดไอ้นี่แม่ดาก็สิเก็บไว้ ดอกนี่สิไปลวก ไว้แต่เฮ็ดซอสให้น้องไอดากับพ่อ เห็ดหยังก่อพี่น้องจ๋านี่ เห็ดขาไก่ไหมพี่น้อง ปีนี้เห็ดขาไก่งามงามเบิ่ง งามคักงามแน่ ฉีก เวลาเฮาล้างเฮาต้องฉีกแบบนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันจะเป็นกลวงๆ เนาะ นี่ กลวงแบบนี้แล้วแม่ดาจะฉีกแบบ ฉีกเบิ่งทุกดอกพี่น้องจ๋า เผื่อมันมีตัวแมงหรือว่าทากอิหยังไปอยู่ในหั้นเนาะ แม่ดาเคยเห็นพี่น้องจ๋า ต้มแล้ววันนี้เห็นแต่อันทากขดลงงองแลงแงงอยู่ตั้งแต่ที่แรกแม่ดากินบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วพี่น้อง ฉีกออกทุกดอก ถ้าเห็นนะ นี่ ขายาวๆ แบบนี้ เฮาก็สิแบบฉีกออกจั่งซี้เลยพี่น้อง ฉีกเบิ่งแบบนี้เลยนี่ นี่ ฉีกเบิ่งทุกดอกทุกดอก งามงาม ปีนี้เห็ดขาไก่พี่น้องจ๋า งามงามจ้า เห็ดก็คือสิวายแล้วล่ะพี่น้องจ๋า คือสิบ่มีเห็ดให้เก็บอีกแล้วล่ะ เพราะว่าหายากคักแล้ว สะออนเห็ดนี่ ได้เห็ดงามคักงามแน่